คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่เยี่ยมการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม วัคซีนทางเลือก แก่บุคคลผู้เข้าไม่ถึงสิทธิ์เป็นเข็มที่ 2 ค่ะ
ที่บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์แม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นำคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด นายสุวิทย์คามณีวงศ์ นายไกรสอนกิจการ นายกรณพงษ์คงปาน รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่เยี่ยมการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม วัคซีนทางเลือกแก่บุคคลผู้เข้าไม่ถึงสิทธิ์ เป็นเข็มที่ 2 พร้อมด้วย นายประเสริฐจึงกิจรุ่งโรจน์ประธานหอการค้าจังหวัดตากและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกันสังเกตการฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มในครั้งนี้ ซึ่งการฉีดวัคซีนโควิด -19 ตามโครงการที่สถาบันจุฬาภรณราชวิทยาลัย ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลแม่สอด มีเป้าหมายหลักสำคัญเน้นฉีดให้กับแรงงานต่างด้าวหญิงชาย ที่ทำงานอยู่ตามบ้านร้านค้าใจกลางตลาดแม่สอด เพราะระยะนี้ผู้ประกอบการที่อยู่ชั้นในตลาดแม่สอดติดโควิดเสียชีวิตกันหลายคน ซึ่งติดเชื้อมาจากแรงงานต่างด้าวดังกล่าว เกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง กับชาวอำเภอแม่สอดอย่างต่อเนื่อง จึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อปกป้องและลดความสูญเสียจากการติดโควิด -19 ให้น้อยที่สุด หน่วยงานต่างๆ จึงได้เสนอต่อผู้ประกอบการที่ต้องการฉีดวัคซีนดังกล่าว ให้สนับสนุนวัคซีน แก่ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึง เพื่อจะนำไปบริหารจัดการโรคโควิด -19 ที่กำลังระบาดอย่างหนักในแม่สอด ซึ่งภาคเอกชนก็ได้ให้การสนับสนุนโดยยกเว้นคนไทย ไม่สามารถฉีดวัคซีนตามโครงการนี้ได้ เพราะคนไทยมีสิทธิ์เข้าถึงวัคซีน และต้องไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลแม่สอดจัดสรรให้เท่านั้น ส่วนกำหนดการในการฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม เป็นเข็มที่ 2 เริ่มฉีดในวันพุธที่ 8 กันยายนเป็นวันแรกสำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วจำนวน 750 คน ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทางหอการค้าจังหวัดตากสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับทางแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล เริ่มฉีดเข็มที่ 2 ได้ในวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายนจำนวน 750 คน และในวันศุกร์ที่ 10 กันยายนเป็นวันสุดท้ายสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากอีกจำนวน 750 คนรวมเป็นจำนวนทั้งหมด 2,250 คน ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแม่สอดได้อำนวยความสะดวกในด้าน การจราจรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสำหรับผู้ที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วย